แม่ ยัง ขอเงินแน่สิกลับหอแล้ว เอาไปยังสิเอาไปใส่ต้นเนาะ เอาจักบาท เอาพันหนึ่ง นี่ พันหนึ่งกับพันหนึ่งถ้ามันเอาเป็นหลาย เอาไป ขอบคุณค่ะ ไปไปเฝ้าไปไม่สิค่ำ เมียกะเด้อ เออไป สวัสดีจ้า
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention.
เฮ้ยแกน้ำแกจำพี่แม็กได้ปะที่เราไปกินข้าวโรงอาหารน่ะน่ารักว่ะแก ชอบ
เดี๋ยว คนไหนวะ
อ๋อก็คนที่เราไปกินข้าวแหมแล้วแกเขาก็นั่งข้างๆเราอะโต๊ะข้างๆอะ
อืม
ผู้ชายอะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น่ารักทำยังไงดีวะอยากได้อะ
add เฟซเลยหาเฟซหาเฟซ
เออเออเดี๋ยวเรา
add เฟซไปเลย
add เฟซเนาะ
เออเออโอเคจัดไป
เออทักแชทไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยจะไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ๋อโอเคโอเค
Open up your plans and damn, you're free.
I look into your heart and you'll find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken.
คิดอะไรทำลงไปกล้าคิดกล้าทำเอาเลยมีฝันทั้งทีเอาเลยทำมันให้ดี ตายครั้งเดียวเกิดครั้งเดียวลองดูลองทำอย่ากลัวจะร้ายจะ
ทำไมเป็นนานจังอ่ะ
ท้องเสีย
เออมามา นอนคุยต่อ
So I won't hesitate no more, no more. It
เฮ้ยพี่เขาตอบมาแล้วแก
cannot I'm sure there's no need to complicate.
เฮ้ยจะคุยอะไรดีอะแก
Is
ชวนสิคะ
ชวนดูหนัง
ชวนดูหนังสิ
fate. I'm yours. Do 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 you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon
อืม
Mm-hmm. I've been spending way too long checking my tone in the mirror and bending over backwards just to try to
น่ารักเนาะ
but my breath fogged up the glass.
พี่แน็ก น่ารัก ปะ
And so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do.
โอ้ยฮ้อนหายมื้อเนี่ย แดดก็ฮ้อนฮ้อน ใส่โทรมาอีกแล้วนี่ก็ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
แม่นยัง
ขอเงินแหน่
อ้าวกูหัวแต่เอาไป
มันเมิดแล้วแหม เมิดแล้วอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่
เสียวไปซื้อใหม่อิหยัง เครื่องเก่ามันเป็นหยังมันพังหรอบ่
มันห่างแล้วอยากได้เครื่องงามๆคือหมู่แหม
แม่บ่มีให้ดอกแต่ใส่อยู่ซุมื้อนี้นึงก็บ่มี
อุ้ยสี่ล่ะขอก็บ่ได้เด้
ห่วย
อยากได้เครื่องงามๆคือหมู่เนาะ แค่นี้ลักษณะ เฮ้ยขอสักนิดหนึ่งก็บ่ได้
อุ๊ยน้องคะ สนใจทำงานพาร์ทไทม์กันไหมคะ เดี๋ยวเจ๊นั่งนะคะเดี๋ยวเจ๊อธิบายให้ฟัง เจ๊มีงานสบายๆรายได้ดีอะค่ะน้องน้องๆสนใจงานพาร์ทไทม์กันไหมคะยังเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
งาน เรียนเรียนอยู่ค่ะเรียน
เรียนค่ะ อายุเท่าไหร่กันแล้วคะ
ยี่สิบสองแล้วค่ะ
พี่มีงานช่วงแบบหลังเลิกเรียนก็ได้นะคะน้องหรือน้องๆว่างช่วงไหนก็บอกพี่น้องๆสนใจกันหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะอธิบายงานให้ฟัง ก็สนใจนะคะพี่
สนค่ะ
เอาถามดูสิชื่ออะไร
มันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นงานแบบไม่ต้องออกแรงเยอะค่ะน้องแค่เดินเดินแต่งตัวสวยๆทำหน้าทำตาแล้วก็พูดเก่งๆอ้อนเยอะๆแค่นี้ก็จะได้งานแล้วค่ะน้อง
ค่ะ
อ๋อน่าสนนะคะพี่
แล้ว พี่มีนามบัตรไหมคะ
นามบัตรไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวนะคะน้อง แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหวานค่ะ
หวาน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงพวกหนูจะติดต่อไป
อย่าลืมนะคะน้องงานเนี้ยสบายมากเลยและอีกอย่างน้องๆจะได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่ของพวกน้องด้วยนี่ค่ะอย่าลืมติดต่อมาด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องไปสู่แสงสว่างหนทางสู่แสงสว่างอยู่ที่ไหน บอกกันให้รู้ที ต้องไปสู่แสงสว่างดิ้นรนสู่แสงสว่างจากตรงนี้ ก่อนมันจะสายไป ทางที่ใจต้อง
พี่แม็กไหนบอกว่าอยู่กับเพื่อนไง
ก็เพื่อนไง
เพื่อนเพื่อนเป็นผู้หญิงเหรอ มีเพื่อนเป็นผู้หญิงด้วยเหรอ
มีทำไมจะไม่มี
นี่เธอเป็นใครอ่ะ เราชื่อพายเป็นแฟนกับพี่แม็กเลิกยุ่งกับแฟนคนอื่นสักทีเถอะขอร้องปากลับ
เป็นอะไรคะ
เฮ้ยแกทำไมพี่แม็กทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
ทำอะไรวะ
พี่แม็กเขามีแฟนใหม่อ่ะแก
ใครอ่ะ
แฟนเขามาขอคืนดีอ่ะแก
ชื่ออะไรอะแก
ชื่อพาย
ใช่ไหมะแล้วแกทำไงต่ออ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเป็นเงียบเป็นเงียบ มีใครอ่ะ
เฮ้ยมุงอะไรกันน่ะ
เฮ้ยแต่ว่าคุ้นๆเออเฮ้ยคุ้นอ่ะเหมือนอยู่มหา
เฮ้ยเออนั่น เฮ้ยแกเหรอแก
ไม่ต้องดูแล้วพอแล้ว
แกเหรอ
แกใช่ไหม อะไรวะ
เหตุที่เกิดจากความอยากได้ อยากมี และความไม่รู้จักพอ โดยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนปรารถนา โดยไม่คำนึงถึงผิดชอบชั่วดี ใช้ความอยากได้อยากมี เป็นเกณฑ์วัดความพึงพอใจในสิ่งที่ตนกระทำ นั่นคือเห็นคนอื่นเขามีอะไรก็อยากมีเหมือนเขา ทั้งที่ต้นทุนที่ตนมีอยู่นั้น ไม่เพียงพอกับสิ่งที่อยากได้ ชีวิตหลายคนต้องอับปาง เพราะไม่อาจควบคุมความอยาก ให้อยู่ภายใต้ความเป็นอยู่ที่แท้จริงได้ เขาปล่อยให้ความใคร่ของตา ความปรารถนาใฝ่ต่ำ และความทะเยอทะยานครอบงำชีวิต การแก้ไขที่ตนเองสำคัญที่สุด